สวัสดีครับ พบกับช่องลงทุนกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Passive Income หรือรายได้ที่ทำงานแทนคุณ เป็นแนวทางที่ช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และใช้ชีวิตได้อย่างที่ต้องการ Passive Income คืออะไร Passive Income คือรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องทำงานทุกวัน เช่น การลงทุน การปล่อยเช่า หรือการขายสินค้าดิจิทัล ซึ่งอาจต้องใช้เวลาและเงินลงทุนในช่วงแรก แต่ผลตอบแทนจะตามมาในระยะยาว เหตุผลที่ควรมี Passive Income ในยุคที่เศรษฐกิจผันผวน การมีรายได้หลายทางคือสิ่งที่จำเป็น Passive Income ช่วยให้คุณไม่ต้องพึ่งงานประจำเพียงอย่างเดียว และสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างมั่นคง ตัวอย่าง Passive Income ที่ทำได้จริง มีหลายวิธีในการสร้าง Passive Income เช่น การลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผล การปล่อยเช่าบ้านหรือคอนโด การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ หรือแม้แต่การขายภาพถ่าย การทำช่อง YouTube ก็สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องได้เช่นกัน เริ่มต้นสร้าง Passive Income แม้ Passive Income จะฟังดูง่าย แต่การเริ่มต้นต้องมีการวางแผนที่ดี เลือกช่องทางที่เหมาะสมกับตัวเอง และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ข้อควรระวัง แม้ Passive Income จะเป็นเป้าหมายที่ดี แต่ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาที่เกินจริง และควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนลงมือ สรุป Passive Income เพื่อชีวิตที่คุณเลือกได้ Passive Income ไม่ใช่เรื่องไกลตัว คุณสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทักษะ หรือทรัพย์สินทางปัญญา ลงมือวันนี้ แล้วปล่อยให้รายได้ทำงานแทนคุณในอนาคต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหา Passive Income ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย จุ๊บ